สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับโอ๊ตก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ชมบรรยากาศนะครับที่บึงสีไฟนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ นี่จะเป็น หลังบึงนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่นึงครับที่น่ามานะครับมีวิวสวยๆนะครับไว้นั่งเล่นนะครับเหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นนะครับก็ โอ๊ตจะถ่ายให้ดูนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ บริเวณ บึงสีไฟนะครับผม เป็นสถานที่ปรับปรุงใหม่นะครับเป็นที่ นั่งเล่นนะครับพักผ่อนหย่อนใจในยามเย็นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ก็เหมาะสำหรับมาทำกิจกรรมกับครอบครัวนะครับ ซื้ออาหารมานั่งกิน เย็นๆนะครับผม ก็จะได้บรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูรอบๆเลย นะครับผม บรรยากาศ น่านั่งเล่นมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของบึงสีไฟนะครับโอ๊ตขึ้นมาอยู่บนหอชมนกนะครับตรงนี้กำลังก็จะทำ ปรับปรุงเพิ่มอีกนะครับ เป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับ ของบึงสีไฟนะครับผม ก็ เวลาถ่ายแล้วทำให้ ดูร่มรื่นนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เหมือนอยู่กับทะเลเลยนะครับผม นี่ครับ ก็ถ่ายดูรอบๆเลยนะครับ ก็ น่ามาเที่ยวนะครับผม พักผ่อนนะครับในยามเย็นนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็น กรงนกกระจอกเทศนะครับ ผมก็ถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับผม มีนกกระจอกเทศนะครับอยู่ประมาณ สามตัวนะครับ นี่ นี่เป็นอีกตัวนึงนะครับ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ